เลี้ยวซ้ายว่าอย่างเงี้ย
ตอนนี้เรามาอยู่คลองตันเรามาอยู่คลองเตย
บอกเฮียเก๋าเนี่ย
ฮะ
ออกจากท่าเรือไม่ได้แล้วทำไง ถึงห้าโมงพอดีเลย
ใช่ใช่วนวนอยู่ตรงนั้นแหละเออ เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ที่ทางที่เราเข้าไม่ได้
อ่ะ
เออตรงนี้ที่มันไม่ให้เราเข้าไง
เหมือนทางนี้ปะบ่แม่นเนาะ
เออ ถูกไหมที่มันไม่ให้เราเข้าตรงนี้
พูนพูนทางโน้นพี่อุ๋ยไปโน่นไปโน่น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  โน่นโน่นแล้วก็ไปออกโน่น
ตรงนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ้าวหาทางออกบ่
ข้างหลังนู่น
ใช่ตรงนี้มันไม่ให้เราเข้า
ได้
นี่ไปวันนี้
ถูกป่ะ
ไปทางโน้นเลยนะ ใช่ใช่ทางนี้เลย
ใช่ล่ะ
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
นู่นปตทนั่นอันนั้นมันเป็นทางเข้าเราอันนี้ทางนี้หรือโบแมนบ่
ไหนตรงไหนที่มันไม่ให้เราเข้า
โน่นทางโน้นเนี่ยเหรอ
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
โน่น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 ออกไปโน่น เดี๋ยวออกไปตรงนี้
ไปไหน เนี่ยไม่ออกออกไม่ได้จริงๆเนี่ย
ออกตรงเมื่อกี้นี่แหละผมว่า
ตรงเกี้ย
ใช่
อ้าวแล้วทำไมไม่เห็นรูมันน่ะรูรูข้างๆกันเหรอ
นี่ไงรู
มันนุ่นรูยังสุดรัวโบแมนว่า
ตายแล้ว
สุดรัวเนอะ
เออว่ะ
โอ้ย
วนกลับ
เฮ้ย
เปิดแล้ว อ่ะ
เอาตายแล้วค่ะ
แล้วแต่กี้เนี่ยผมว่าใช่แหละ
บัตรอยู่ไหนบัตรอยู่ไหน
มาอยู่นี่มาอยู่นี่
หาทางออกบ่ได้ตายแล้ว
เอาแล้วตรงนั้นน่ะตรงที่เรามันไม่ให้เราเข้าเราก็ผ่านมันเหมือนกันนะ
อยู่หุ่นดิ
ที่เราบอกเฮียอุ้ยว่านี่ไงตรงเนี้ยมันที่เฮียอุ้ยบอก
โอ้ มันคือกระสอบยังในสอบขาววะนี่
นี่นี่
อืม
ที่เฮียอุ้ยบอกว่านี่ไงตรงนี้ไงเมื่อกี้นี่
ฟังนั่นโมแมนวะมันเข้าได้จากทาง
ทางซ้ายตะกี้อ่ะคือที่ไม่ให้เราเข้า
ใช่ผมว่า
แต่แต่เมื่อกี้เลย
เราต้องไปทางนู้น เราต้องไปทางนู้น
นี่รถกับนี่เลย
นั่นดิพี่อันนั้นอันนั้นทางเข้าไม่ให้เราเข้าไม่เหรอ
เออใช่
ข้างๆมอข้างๆมอมออะไรนะมอกรุงเทพเหรอ
เออ
อันนี้คือที่เราเข้ามาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางไหนวะ
ในที่เข้าที่หนึ่ง นี่มอกรุงเทพอ๋อนี่ไม่ให้เราเข้าอันนี้
นั่นโมแมนบอกอันนี้นะพี่เหรอ
อันเนี้ยใช่ไหม
ใช่ไหม ไม่รู้ดิ
ไม่เห็น เห็นป้อมนั่นแหละนั่นจะใช่
เรา
หรือว่าไปทางนู้นวะ
เออทางออกทางไหนไม่รู้ทางนู้นเนี่ย
ทางไหนตรงนู้นปะ
ทางนี้ทางเข้าหรือเปล่า
เราก็สวนทางออกทางเข้าหมดแล้ว
ใช่เราไม่ได้บัตรนะทางนั้นน่ะ อยู่ตรงไหนที่เราเข้ามาเมื่อกี้น่ะ
ใช่วะเนี่ยไม่ใช่ฮะ
ไม่ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่นะ
ถ้าเข้ารูนู้นเหรอ
รูรูริมริมป่ะ
<laughs> ทางนี้มันนะ
ไอ้
รูที่มีต้นมะขามป่ะ
ไอ้ถามเขาไม่ได้
ไหนอ่ะไม่มีเราต้องมีที่แลกบัตรดิ
ถาม ถามยามถามยาม เดี๋ยวออกไปดาวข่าวบ่ได้ได้อพี่อุ๋ย
หนูต้องไปตรงไหนเนี่ยเดอะวนน่ะ
จะ จะออกออกทางไหนไปไม่ถูก
ไอ้ไอ้บัตรชั่วคราวเนี่ยเราแลกมาทางเข้าอ่ะเราหาทางออกไม่เจอเนี่ย
ออก มีกี่ประตู
ช่องช่องฝั่งนั้นใช่ไหมอ๋อ
เลี้ยวซ้ายไปเหรอ โอเคโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กำลังกินข้าวข้าวออกจากปาก
คนออกมาจากปาก
ก็พักเที่ยงกันอยู่
นี่ต้องออกรูนี้
ใช่นะ
เราก็ไปสวนทางเข้า
เออเพราะว่าเราขับรถมาจากโน่นใช่ไหม
แล้วบัตรเราเอาบัตรอยู่ที่ไหนทีเนี้ย
เอาบัตรอะไรเอาบัตรนี่ไง
วัดอยู่โน่น
ไปอีกใช่ไหม
เออไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้
อ๋อ
ใช่บ่อนเรืออยู่อยู่ใช่วะ
อ่าถูกแล้วถูกแล้ว ตรงนี้แหละ
โอ้ตายเลยนะเนี่ยถ้ามาเนี่ยคนเดียวจะ ไม่น่าไอ หนังอะไรนะหนังบูที่มัน ไอ้นี่มันหาทางออกไม่เจออ่ะ
อ่า
น่าจะแบบนี้แหละ
มันมันแกล้งใช่ไหมแต่จริงก็เรื่องจริงถ้าคนไม่รู้จริงๆนะ
เอามันก็เหมือนเหมือนกันหมดอ่ะ
เออ
เออ
หันไปก็เจอแต่ตู้
อยู่ท่าเรือ
ศูนย์เอ็กซเรย์ center คือตรวจสอบสินค้าก่อนใช่ไหม
อ๋อมันมันมีเคนโยกให้เฮาได้เนาะอยู่นี่เนาะมีเคน
อันนี้มันเป็นท่าเรือท่าเออ อันนี้ใหญ่นะเนี่ยมันเรือจอดใหญ่มันก็ซ้อมเรืออยู่แล้ว
แล้วก็เอาบัตรตรงนู้น
ใช่ ถือถูกไหมเนี่ยถูกไหมนะออกมาแล้วนี่
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
อันนี้เราออกจากพื้นที่ยังยังอ่ะ
ยังเรายังไม่ถึง ตรงที่เอาบัตรเลยอ่ะ
ที่จังหวัดอยู่โน่นเนี่ยพี่เว้ย
นั่นน่ะใต้ต้นไม้ซุ้มฟ้าฟ้านั่นใช่ไหมเนี่ยเลี้ยงฝั่งโน้นอ่ะ
ใช่ใช่ตรงนั้นแหละ
เราไปสวนเขาอีก
เออแล้วแล้วเราจะไปที่เดิมใช่ไหมต้องออกที่เดิมหรือว่าออกฝั่งนี้
ออกฝั่งนี้ฝั่งนี้
ต้องไปเอา
จะต้อง
ฝั่งนี้ออก
ตรงนั้นออกแล้วเราไปเอาบัตรตรงไหนเราต้องเอาอันนี้ไปเอาบัตรก่อน
ที่เดิมอ่ะก็เนี่ยเนี่ย เนี่ยจะเอาบัตรตรงนี้แหละ
ใช่
ครับ
นั้นจอด
เนี่ยข้ามข้ามไปตรงนี้ เอาแค่นี้ไปใช่ไหม
ใช่
โอเค
พี่โอ้ยไปเองอ่ะ
เจ้าของบัตรเขาละแบว โอ้ย มันในหนังกระสิ